ครับ วันนี้ก็สวัสดีทักทาย บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็ พบกับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง เนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าสารพัดช่าง ครับก็หลังจากที่ได้คุยกันเนาะเรื่องเชื่อมเมื่อวานนี้เชื่อมกระทู้ผ่านครับ ไม่ได้รับจ้างรับจ้างอะไรครับของพี่ชายเนาะ ก็ตู้เขามัน เขาทำไอ้กระทู้ผ่าน ผ่านยกล่องมันครับเนาะเขาก็ไปซื้อเหล็กมาว่าประหยัดหน่อยเนาะแล้วก็ ตู้เขามันไม่ถึง เนาะมันเชื่อมได้ธรรมดาธรรมดาเชื่อมได้ครับแต่นี้แบบจะเอาแข็งแรง มันไม่ได้เขาก็เลยเอายกมาให้เนาะก็ไม่ได้เป็นรับจุ้งรับจ้างอะไรแล้วผมก็ลงเล่นไปเท่ๆงั้นเนี่ย เนาะก็เชื่อมไปครับ ใช้ลวด แอล ครับลวด แอล สี่มิล ครับตู้พลังสามร้อย เอ็ม โอ ดี เนาะหัว ครับ หัวเชื่อมนี่ สั่งมาจากเซินเจิ้นครับแปดสิบบาทค่าส่งด้วยประมาณร้อยร้อยกว่าบาทเนาะ ทำไมผมถึงมั่นใจว่ามาจากเซินเจิ้น คือผมไปดูคลิปพวกที่มีคนจีนนะครับที่เขาอัดเทคนิคอะไรนะเห็นเขาทำอยู่ที่เขารับซ่อมแบคคงแบคโคนะครับหัวรุ่นนี้เลย ถึงรู้ว่ามาจากเซินเจิ้นครับแปดสิบบาท พันแอม เนาะผมเดาเอาน่าจะพันแอม เนาะก็ สาย ก็ห้าสิบห้าสิบมิลเนี่ยนี่เนาะผมก็ไม่มั่นใจครับใหญ่ใหญ่จนสุดเขาว่าใหญ่กว่านี้มีหน่อยสองมิลห้าสิบสองเลยเนี่ย เนาะก็คุยกันก็หลายๆน้องๆหลานๆหลายๆคนก็บอกว่าลวด แอล มันเชื่อมยากอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยบอกไว้ว่า จริงๆลวด แอล ไม่ได้เชื่อมยากครับ อาจจะยากกว่าลวดธรรมดาน้อยตรงตรงที่ ตรงตรงการสตาร์ทที่แรกอะเนาะ เนาะพอเราลวดเชื่อมเนี่ยที่มาที่แรกเนี่ยครับ เนาะ เห็นไหมครับ ที่หัวมันอะลวดมันจะผู เนาะลวดมันจะผูครับ มันถึงจิ้มติดง่ายครับถ้าตู้พูดถึงถ้าตู้ถึงนะ เนาะ ครับ อยากให้ดูเนาะ นี่ครับนี่นี่ลวดใหม่ที่เรายังไม่ได้ใช้ เนาะหัวมันจะผูครับเราจิ้มที่แรกมันถึงสตาร์ทติดง่าย แต่นี้พอเราพอเราเชื่อมไปแล้วเนี่ยครับอาการมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนาะ เห็นไหมครับ ฟักมันจะหุ้มอยู่กับลวดมันจะอยู่ข้างใน แต่นี้ผมถึงบอกไว้ว่าการที่จะช่วยเชื่อมลวด แอล ให้ได้ ให้ดีเนี่ยคือครับถ้าท่านมีปัญหาหยุดจี้ไปพักนึงแล้วท่านหยุดเนี่ย ท่านอย่าให้ไอ้ที่เหล็กที่มันแดงๆนะครับดับ เนาะต้องรีบจี้ต่อครับถ้าไปสตาร์ทใหม่เนี่ยครับ ไอ้ฟักที่มันหุ้มอยู่เนี่ย เนาะมันมันถ้าลวดมันเลิกแดงแล้วเนี่ย มันจะไม่ละลายเนาะแต่นี้ถ้าเรา ถ้าเราจิ้มตอนแดงๆเนี่ยอันนี้ผมเดานะฟักเนี่ยมันคงมันคงโดนความร้อนแล้วละลายลวดมันถึง เนาะลวดมันถึงนะเนื้อเหล็กมันถึงสตาร์ทง่าย ครับนี่นี่ลวดสี่มิลครับ เนาะ ลวดสี่มิลครับเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อมให้ดูครับเชื่อมคอตเตอรี่ เนาะอธิบายกันว่าครับลวดเชื่อมเนี่ยครับการเชื่อมลวด แอล เนี่ยก็ถึงบอกว่าที่มันเชื่อมยากอย่างเพราะเนื้อเนื้อลวดมันมันแข็งกว่าครับ ผมเอาไปทำท้ายมันที่เหลือนะผมเอาไปทำสลักทำอะไรทำปิ้นเนี่ย มันงอยากสังเกตดูครับแข็งมันถึงต้องใช้ไฟเยอะ เนาะไอ้เสมอตู้ราคาสองสามพันนี่เลิกคุยกัน เนาะมีอยู่วันหนึ่งครับก็จ้างผมไป ไปดูรถนั่นแหละเนาะแขนมันยกได้ไม่มากเขาให้ผมเชื่อมเขาบอกเขาก็ใช้มายี่สิบสามสิบปีแล้วครับตู้ตัวเนี้ย ผมเชื่อมนี้ผมงุดหงิดเลยครับลวด แอล เนาะลวดสามมิล เฉพาะเชื่อมออกไม่เท่าไหร่ถ้าถ้าตู้ปกติอย่างที่ผมใช้เนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาที ตัวนั้นผมน่าจะออกประมาณสองชั่วโมง เนาะจิ้มติดจิ้มติดผมหมุนจนหมดแล้วเนาะมันก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องใจเย็นๆครับค่อยๆติด จิ้มติดจิ้มติด ครับก็เดี๋ยวจะเชื่อมให้ดูเนาะเขาเอามาคอสลี่ครับเขาจะยกสูง เนาะใส่แล้วน้ำทิ่มตอนนี้มันกดท้ายรถกระบะครับหน้าเหงียนแต่แรแต่เลยอ่าเดี๋ยวจะจัดการให้ดูว่าลวด แอล จริงๆแล้วมันเชื่อมง่ายหรือเชื่อมยากเนาะ ครับผมก็ ก็มีโค้ชเนาะเขาก็บอกว่าการเชื่อมเนี่ยครับเนาะนะครับ ถ้าเราจะให้นิ่งอ่ะ อย่าไปจับแบบนี้ครับมันสั่นมันไม่สวยเขาให้จับที่หัวเงี้ยครับเนี่ย เออจริงๆผมลองดูแล้วมันก็จริงอย่างเขาว่าเนี่ยเนาะ แต่ไปจับเนี่ยไปเป็นไอ้งูลอยน้ำเลย นะครับจับหัวใกล้ๆ ใส่ครับนี่แล้วใส่น้ำตาลเยอะ ครับงานเชื่อมนี่เป็นอะไรที่ทฤษฎีรู้กันทุกคนครับ แต่ในภาคปฏิบัติ งานเชื่อมนี่ทฤษฎีรู้เท่ากันครับเนาะเรียนมาจาก ตำราเดียวกันแหละ แต่ในทางปฏิบัติครับ อยู่ที่อยู่ที่มือสายตา เนาะ แล้วก็ตู้ ครับอุปกรณ์ทุกอย่างมันสำคัญหมดนะครับมันเริ่มเทิมเนาะ ยาวเกือบสองคืบ เนี่ยต้องเล่นท่ายากครับ แหมจะเชื่อมลืมเอาหน้ากากมา นี่ครับ การจะเชื่อมให้ดูดีมีชาติตระกูลเห็นรอยเชื่อม ดีจริงๆ ต้องหน้ากากแบบนี้ครับเนาะหน้ากากออโต้นั้น ได้ระดับหนึ่งครับแต่ใช้งานจริงๆสู้แบบนี้ไม่ได้ นี่ครับ ทะลุครับ นี่ครับ ลากยาวไม่ได้ครับเหล็กบาง รู้สึกว่าไฟจะแรงไป สองร้อยกว่า เอาเอาเอาแค่สองร้อยพอเนาะ เหล็กอะไรมันทะลุง่ายทะลุได้แท้ มีเหล็กหนากับเหล็กบาง จี้หนาไปหาบางครับเนาะคนอื่นเชื่อมไงไม่รู้ ที่ผมพูดนี่เดามาทั้งล้วนๆครับเนาะไม่ได้ มีทฤษฎีทฤษฎีอะไรครับ ครับ ทำงานเชื่อมเนี่ยจะเหมือนนักบินนะครับเนาะ ชั่วโมงการทำงานจะสอนเราเองครับ เนาะทฤษฎีก็รู้กัน เนาะถ้าทำดีได้ก็ดีไป คือถ้าทำไม่ได้มันก็ได้แค่นั้นแหละครับ ต้องเล่นท่ายากนะ ครับของมันแพง เนาะต้องเอาให้สุดๆ เล่นในม้วนเดียวจบ บอกเลยวีระลากยาวครับ ลวดเราเยอะซ้ำเข้าไป ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง หนองบ้านแค่ทรายอุดมธัญญาตากฟ้านครสวรรค์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง ครับสวัสดีครับ